สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะวันนี้ก็กลับมาพบกับพี่โยอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เราทำคลิปแต่งหน้ากันไปนั่นนี่นู่นเนาะเราวันนี้พี่โยก็ไปแต่งหน้าตั้งแต่ตีสามกลับมาถึงบ้านก็เหนื่อยเหนื่อยนะคะคุณน้องตอนเย็นก็อีกนะคะ แต่พอกลับมาถึงบ้านปุ๊บหายเหนื่อยเลยค่ะคุณน้องเพราะว่ามีของมาเป็นถุงใหญ่ๆนะคะ มีของมาให้ถึงบ้านเลยนะคะ ก็คือเป็นแบบของที่พี่โยฝากพี่โยปอซื้อจากต่างประเทศนะคะ ก็คือน้ำหอมนั่นเองนะคะวันนี้ก็เลยถือว่ามาทำคลิปแบบรีวิวน้ำหอม แล้วก็เป็นสิ่งที่น้ำหอมที่พี่โยแบบว่าใช้ซ้ำซากแบบสี่ขวดขึ้นเนี่ยอะใช้ซ้ำซากแล้วก็รู้สึกว่ามันหอมแล้วก็เป็นน้ำหอมที่ฝังจิตคุณพี่นั่นแหละนะคะ แล้วก็แบบว่าปลื้มปริ่มนะคะ แล้วก็มีอีกไปรษณีย์กล่องหนึ่งมานะคะ เป็นก็เป็นครีมที่พี่โยอยากใช้แล้วก็แบบว่าเอ่อ request ไปขอเขามานั่นเอง แล้วก็แบบว่าเฮ้ยมันโอเคนะคะ ก็คือครีมที่เขารีวิวกันเยอะมากๆคุณน้องนะคะ ก็คือครีมยี่ห้อบาชีนั่นเองนะคะ ครีมบาชีเนี่ยในเว็บของที่พี่เล่นอยู่อ่ะเป็นเว็บที่พี่ชอบไปดูรีวิวนั่นรีวิวนี่อะไรเงี้ยเขาพูดถึงว่าครีมตัวนี้มันใช้ดีมากสำหรับคนที่เป็นเอ่อ ฝ้ากระนะคะริ้วรอยต่างๆที่มันฝังลึกๆนะคะ บาชีตัวนี้จะช่วยได้มากๆคุณน้อง อันนี้คือตัวเช้าและตัวเย็นของเขาคือตัว day กับตัว night นั่นเองนะคะสีเงินกับสีทองเนาะเดี๋ยวเราพูดถึงตัวตอนเช้าก่อนนะคะคุณน้องตัวตอนเช้าเนี่ยคือคือเป็นตัวที่ที่ทางเว็บนะเขาบอกว่ามันเป็นเหมือน base แล้วก็เป็นรองพื้นไปในตัวเลยเบาๆนะคะ ไม่ได้หนามากนะเนี่ยค่ะ สีมันจะเป็นสีเนื้อแบบเนี้ย นะคะ คุณน้องเนี่ยเออมันจะเป็นสีเนื้อเงี้ยพอเวลาทาปุ๊บมันจะเป็นอย่างเงี้ย นะคะ มันจะปรับนะคะ ให้หน้าเราเนี่ยใสแล้วก็ขาวไปในตัวเลยนะคะ คุณน้องแล้วมันไม่ลอยไม่วอกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราบอกว่าเฮ้ยมันจะวอกมันจะลอยปะไม่ค่ะ และในตัวนี้ยังมีกันแดดด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีแบบว่าเป็นตัวที่ที่ที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องฝ้ากระอย่างที่พี่ไม่บอกไปนะคะ มันก็จะช่วยทำให้แบบว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องทาปุ๊บเนี่ยน้องก็ได้ทั้งลดฝ้ากระด้วยแล้วก็ได้ได้ได้ทั้งความขาวใสด้วยระหว่างวันถ้าหน้ามันๆนะคะน้องก็ใช้น้ำแร่ฉีดแล้วก็ใช้ทิชชู่สับๆปุ๊บหน้าน้องก็จะเด้งกลับมาเหมือนเดิมเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย work มากๆนะคะทาก่อนแต่งหน้าก็จะยิ่งทำให้เครื่องสำอางติดทนนานนะคะ แล้วก็หน้าไม่มันด้วยนะคะ ตัวต่อไปนะคะก็คือเป็นตัวบาชิตัวสีทองตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นตัวกลางคืน ตัวกลางคืนของเขาเนี่ยพิเศษมากๆเลยเขาบอกว่า เขาบอกว่าไอ้ที่เขาบอกว่าพี่โยหมายถึงว่าเว็บที่เราคุยเราเล่นเนี่ยนะคะเขาคุยกันมาว่าไอ้ตัวเนี้ยมัน work ตรงที่ว่าอันนี้คือเป็นรีวิวจากคนที่ใช้จริงนะคุณน้องเอออย่างใน Socialcam คนก็รีวิวเยอะเนาะแต่อย่างถ้าแบบถ้าเราพิมพ์บาชิเนี่ยใน Socialcam เต็มเลยแต่ว่าอันนี้เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ย จะไปช่วยเกี่ยวกับเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ แล้วก็ยังมี whitening สามตัวอยู่ในกระปุกนี้กระปุกเดียวโอ้โหเพราะฉะนั้นเนี่ยเว็บเขารีวิวกันสะบั้นทันแหละคุณน้องเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้คือจะช่วยทำให้หน้าขาวใสแล้วก็ลบเลือนฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ นี่เลยเนื้อครีมมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วพอน้องทานอนเนี่ยนะคะพอตื่นเช้ามาปุ๊บเนี่ยหน้าน้องจะนิ่มจะใสแล้วรู้สึกได้ตั้งแต่สัมผัสแรกเลยนะคะนี่เลยกระปุกมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ จะมีภาษาญี่ปุ่นเนาะ นะคะ เหมือนมันเป็นเอ่อญี่ปุ่นญี่ปุ่นอย่างเงี้ยค่ะนะคะยี่ห้อบาชิเลยสำหรับคนที่อยากใช้เนี่ย สำหรับคนที่อยากใช้นะคะ ก็ก็ลองหาดูแล้วกันนะคะ แต่ว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยพี่โยเห็นเขารีวิวจากคนใช้จริงมาแล้วก็เออมันน่าใช้ดีก็เลยแบบว่าไปสรรหามานะคะ ต่อไปนะคะเป็นน้ำหอมที่พี่โยใช้อยู่เป็นประจำสี่ขวดขึ้นค่ะคุณน้องนะคะ ก็คือยี่ห้อแรกก็คือโครเอค่ะคุณน้อง อันนี้คือซื้อมาสองกล่องเลย เพราะว่ากลัวพี่โอปอไม่ค่อยกลับอ่ะก็เลยคือแบบซื้อมาสองกล่องเลยนะคะพี่โยซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยสิบสี่เหรียญหรือประมาณ สามพัน กว่าๆเนี่ยนะคะบ้านเราแต่ที่บ้านเราเนี่ยขายประมาณ สี่พันห้าร้อย นะคะจะเป็นแบบนี้เลย นะคะ หอมมากๆในหมวดของมันก็มีโบครีมโบดำแล้วก็โบเทาโบชมพูอะไรสักอย่างเนี่ยอุยตายละตุ้ยตกใจ <laughs> โบเทาโบชมพูอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะประมาณนี้ยาจะรีวิวนั่นแหละแล้วก็แบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันหอมมากๆแล้วก็แบบเป็นที่พี่ใช้ประมาณ เนี่ยขวดที่สี่ที่ห้าแล้วสำหรับโคเอนะคือใช้เยอะมากนี่ซื้อตุนไว้เลยเพราะว่ากลัวมันแบบว่าหมดก่อนใหม่นะจ๊ะเดี๋ยวหาว่าแบบมาเมาส์มามอยเนาะต่อไปนะคะเป็นน้ำหอมที่พี่โยใช้อยู่เป็นประจำแล้วก็เป็นน้ำหอมฉีดระหว่างวันแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเค ทุกวันอ่ะมัน fresh มากก็คือ Jo Malone นะคะอันนี้เลยนะคะ Jo Malone เนี่ยเป็นโคโลนก็จริงแต่ว่าเขาบอกว่าจะให้มันติดก็คือต้องทาครีมของ Jo Malone ไปก่อนทาครีมกลิ่นกลิ่นที่เราใช้อยู่ทาทาเสร็จปุ๊บก็ฉีดน้ำหอมไปปุ๊บเนี่ยจะติดทั้งวันเลยแต่บางทีเนี่ยถ้าฉีดน้ำหอม pure ๆเนี่ยประมาณ สามสี่ ชั่วโมงเนี่ยมันก็จะจางไปละนะคะพี่โยใช้กลิ่นเอ่อ English Pear นะคะเป็นประจำดาราใช้กลิ่นนี้เยอะมากคุณน้องแล้วเป็นน้ำหอมที่แบบว่าดาราใช้เยอะจริงๆนะคะ Jo Malone นะคะ ที่ King Power ขายอยู่ประมาณ สามพันหกร้อย เนาะ สามพันหกร้อย กว่าๆแต่ว่าถ้าที่เป็นถ้าถ้าเป็นเอ่อในช็อปของอ่าเซ็นทรัลหรือพารากอนหรืออะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย แล้วตอนนี้นะคะอันนี้คือขวดที่พี่โยใช้ล่าสุดนะอันนี้คือที่ผ่านมานะคะพี่โยใช้เทียนหอมของเขาด้วยนะคะไม่ใช่แค่ใช้แค่น้ำหอมอย่างเดียวนะคะและสามารถ combine ได้ก็คือใช้กลิ่น naphthalene กับกลิ่น English Pear มาฉีดร่วมกันเงี้ยมันจะ สร้างกลิ่นใหม่ขึ้นมาแล้วก็หอมยิ่งกว่าเก่าอะไรประมาณนี้เขาเรียกว่าการ combine หรือว่าถ้าไม่ชอบ combine ก็ใช้กลิ่นเดียวไปเลยก็คืออย่างแบบพี่โยใช้ English Pear ก็ English Pear ไปเลยนะคะต่อไปเป็น Coco Chanel นะคะคุณน้องชื่อกลิ่นว่า Mademoiselle นะคะเป็นกลิ่นที่หอมมากๆนะคะราคาที่เมืองไทย ห้าพันห้าร้อย มั้ง ห้าพันสามร้อย ห้าพันสี่ร้อย เนี่ยแต่ราคาที่ ต่างประเทศเนี่ยพี่โยฝากพี่โอปอซื้อจากเกาหลีนะราคาสองขวดที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่พันเก้าร้อย นะคะคุณน้องแพงแต่ว่าหอมมากแล้วฉีดนิดเดียวมันเป็น perfume นะฉีดนิดเดียวก็คือติดทั้งวันคุณน้องแล้วแบบกลิ่นแบบ รันจวนจิตมากๆฉีดไปเที่ยวกลางคืนผู้ชายแบบว่าโอ๊ยเธอแบบอะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะนะคะใช่ป่ะพี่ตุ้ย <laughs> จะบอกว่ากลิ่นนี้ก็หอมนะคะแต่มันแรงมากๆก็คือ number five นะคะซึ่งเป็นกลิ่นที่แบบพี่โยไม่ค่อยได้ฉีดเพราะว่ามันแรงมากๆพอฉีดปุ๊บคนโอ้ยคนแบบทักทุกคนเหม็นไม่ใช่หอม <laughs> ตลกปะ <laughs> โอเคค่ะต่อไปเป็นน้ำหอมที่พี่ตุ้ยใช้อยู่เป็นประจำนะคะขวดที่สี่ที่ห้าแล้วอันนี้นะคะ Issey Miyake นี่ขวดเปล่านะแต่พี่ให้ดูว่ามันเราใช้กันไปเยอะแล้วนะคะอันนี้เลยคือที่เพิ่งซื้อมานะคะฝากพี่โอปอซื้อมา สองพัน กว่าบาทมั้งขวดเนี้ยน้ำหอมรุ่นเนี้ยมันออกมาประมาณยี่สิบปีแล้วมั้งคุณน้องแต่มันก็ยังหอมอยู่นะตุ้ยเนาะแล้วก็ยังมีแถมแบบเป็นขวดเล็กมาให้ด้วยนะคะเป็นเซตอย่างนี้เลยโอ้เลิศนะคะตุ้ยทำไมชอบใช้อันเนี้ยคะ
อืมบอกไม่ถูกอะครับ แต่ว่าบอกเลยว่า
หอมมาก
น้ำหอมเนี่ยหอมมาก แล้วก็น้ำหอมเนี่ยถ้าเราฉีดตัวไหนเป็นประจำเนี่ยมันจะกลายเป็นกลิ่นประจำตัวของเรานะครับ
ใช่ โอเคค่ะ ก็แบบว่าราคาก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทเนอะโอเคค่ะ ก็คือมีเท่านี้แหละสำหรับน้ำหอมจริงๆแล้วพี่โยมีน้ำหอมเยอะมาก แต่ว่าคือกลิ่นที่ชอบชอบ แล้วก็ทำให้แบบซื้อซ้ำสี่ขวดขึ้นไปก็คือประมาณนี้ ส่วนครีมก็คือบาชีอันนี้นะคะ ก็คือคนที่ที่อยากจะลดเรื่องฝ้ากระ หรือว่าอยากจะให้หน้าเราดูแบบใสขึ้นสว่างขึ้นโดยแบบว่า เอออย่างปลอดภัยนะครับเพราะเขามีอย.อยู่แล้วอย่างปลอดภัยแล้วก็มีคุณภาพเนี่ยก็ลองดูบาชีแล้วกันจริงๆแล้วพี่โยก็แบบว่า เอ่อดูรีวิวมาเยอะมากคุณน้องแล้วก็รู้สึกว่าต้องอยากใช้ขึ้นมานะคะ ก็เลยแบบว่าไปขอเขาเลยแหละ <laughs> แล้วก็แบบว่าเออชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะเห็นกระปุกเล็กๆนี้จิ๋วแต่แจ๋วนะคะคุณน้องฝ้ากระแล้วทำให้หน้าขาวใสเป็น whitening สามชนิดในกระปุกเดียวเลยนะคะบาชีตัวนี้เลยเดี๋ยวเรามาใช้กันแล้วเราก็มาเมาส์กันเลยอีกทีหนึ่งนะคุณน้องนะ อันนี้ไม่ได้มารีวิวเพื่อได้ตังค์นะแต่ว่าคืออยากจะมาคุยแล้วมาเมาแล้วก็มีของมาให้วันนี้พอดี วันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบายทุกคนสำหรับการ การติดตามบ๊ายบายทุกคนสำหรับการติดตามรักทุกคนมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะวันนี้พี่โยไปตุ้ยไปก่อนนะคะ ช่วงนี้ไม่ทำงานแต่งหน้าเยอะยังไงก็เจอกันคลิปต่อไปกันแล้วกันบ๊ายบายค่ะรักทุกคนนะ